การดำรงชีวิตที่ดีจะต้องปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา การปรับปรุงตัวเองจะต้องมีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้ง ถ้าคนเราไม่หมั่นเพียร ไม่มีความอดทน ก็อาจจะท้อใจไปได้โดยง่าย เมื่อท้อใจไปแล้ว ไม่มีทางที่จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9
ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอกราบพระเถรานุเถระ ขอกราบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆรูปครับกราบสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกๆท่านครับผมนพมอเตอร์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยมอเตอร์ธรรมค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของมอเตอร์ธรรมคารวะสธรรมนะคะ วันนี้ตรงกับวันพระค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ ก็กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะ พร้อมกับพระบรมราโชวาทและ 75 อุบาสกในสมัยพระพุทธกาลค่ะ
ครับธรรมะเพื่อประชาชนธรรมะเพื่อฆราวาสอย่างพวกเรานะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับก็นำมาอ่านให้ญาติธรรมฟังทุกวันประดับความรู้สติปัญญาเพราะว่าธรรมะชาดกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่อัครสาวกนะครับที่อยู่ในยุคที่ทันพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นสาวกที่บวชโดยพระพุทธเจ้าก็ว่าได้เช่นพระอานนท์เป็นต้นนะครับที่ได้รวบรวมบันทึกไว้เป็นอัฏฐกถาหรือเป็นพระสูตรพระสุตตันตปิฎกสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่พระอรหันตเจ้าท่านทำสังคายนาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็บันทึกไว้เป็นพระไตรปิฎกทั้งหมด3ปิฎกนะครับก็มีพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกนะครับที่เรานำมาก็คือพระสุตตันตปิฎกก็ ปรากฏเป็นสูตรต่างๆมากมายที่เรียกว่าพระสูตรนะครับเราก็รวบรวมมาอ่านให้ญาติธรรมฟังก็ให้รู้เรื่องบ้างว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ามีพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาชื่ออะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้างใช้ชีวิตอย่างไรกันบ้างแล้วคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าคืออะไรอันเนี้ยเราต้องศึกษานะครับเพราะงั้นเราจะเป็นชาวพุทธก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจพอสมควรทีเดียวรายการคฤหัสธรรมนะครับก็นำ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9นะครับมาประกาศมาอ่านให้ญาติธรรมสาธุชนคนดีได้น้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณคำสอนนี้มีคุณค่ามากกว่าวัตถุนะครับเพราะว่าคำสอนนั้นจะอยู่คู่สติปัญญาของเราตราบนานเท่านานแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกสถานที่ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดการไม่หมดอายุนะครับคำสอนไม่หมดอายุแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านช่วยเหลือเช่นถุงยังชีพอย่างเงี้ยก็ยังมีวันหมดไปได้แต่คำสอนนี้ไม่หมดอายุไม่มีวันหมดไปก็นำมาฝากญาติธรรมให้น้อมรำลึกนึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยมาช้านานแล้วนะครับในเบื้องต้นวันนี้วันพระคุณตุ้ยเราได้ทำบุญอะไรกันบ้างครับวันพระวันนี้
ค่ะ ก็โมทนาบุญให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของโรงทานในการเป็น เจ้าภาพโรงทานนะคะเพราะว่าในทุกๆวันพระทางมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ของเราจะมีการออกโรงทานค่ะก็มีผู้ที่ร่วมบุญเข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีผู้ที่มารับอาหารบุญของพวกเราเยอะ เช่นกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ในช่วงที่ทุกท่านนะคะได้ชมไลฟ์สดไปเมื่อช่วงกลางวันนะคะก็จะเห็นว่ามีสาธุชนนั้นมารับอาหารเยอะแล้วก็มีเด็กๆมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เราก็เตรียมทั้งอาหารแล้วก็ขนมเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในช่วงเย็นนะคะก็อย่าลืมนะคะที่จะมาร่วมกันสวดมนต์วันพระกันนะคะจะเริ่มสวดประมาณ 18 นาฬิกานะคะแต่สำหรับท่านใดที่เดินทางเข้ามาที่มอเตอร์ธรรมไม่ทันนะคะก็สามารถที่จะสวดไปพร้อมกับใน Facebook ก็ได้นะคะเพราะว่าเรามีการไลฟ์สดแต่ที่สำคัญคือไม่ว่าจะสวดที่นี่หรือที่บ้านนะคะก็อย่าลืมที่จะร่วมกัน สนับสนุนนะคะกองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธนะคะ
ซึ่งทุกวันนี้เราดูแลพระสงฆ์อาพาธอยู่หนึ่งรูปชื่อพระอาจารย์วิทูลสุทันโตซึ่งมีค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเราต้องเร่งให้การรักษาของท่านฟื้นฟูร่างกายของท่านให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้มีการฝังเข็มมีการเดินทางไปรักษานอกระบบของการกายภาพอย่างเดียวนอกระบบก็คือมีการฝังเข็มเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพกระตุ้นการเคลื่อนไหวร่างกายของท่านให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าท่านก็อายุมากขึ้นแล้วก็ป่วยมาระยะเวลาเริ่มนานขึ้นนานขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยฟื้นฟูยากก็เลยต้องจำเป็นจะต้องคิดค้นหาวิธีที่จะช่วยท่านให้กลับมา แข็งแรงเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ก็เลยมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเองญาติธรรมสาธุชนคนดีที่ติดตาม Facebook มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะครับโครงการที่เราทำนั้นทำมาต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วทำจริงนะครับเห็นผลจริงได้อานิสงส์จริงอย่างที่เราเคยไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือพระอาจารย์วิทูลตั้งแต่เบื้องต้นออกมาจากบ้านในชุมชนแออัดที่พี่น้องเอาไปรักษานะครับเอาท่านไปรักษาไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการดูแลของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านท่านประธานมูลนิธิท่านบุญฉลองสิทธิวงศ์นะครับก็ประสานงานให้การช่วยเหลือดูแลท่านจนล่าสุดเรานำท่านกลับมาเข้าเนอร์เซอรี่ที่ฟื้นฟูร่างกายกายภาพบำบัดของท่านนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับทางประธานที่ปรึกษาโครงการสวดมนต์วันพระของเราท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์นะครับท่านก็ดูแลในส่วนตรงนี้โดยการให้มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์จัดโครงการสวดมนต์วันพระนะครับแล้วก็หาจตุปัจจัยสนับสนุนร่วมกับมูลนิธิตรงนี้เองเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ทำโครงการนี้มาต่อเนื่องยาวนานเกือบ3ปีแล้วนะครับโครงการที่เราทำนี้เกือบ3ปีแล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจนคือเอาเงินเอาจตุปัจจัยของท่านทุกบาททุกสตางค์ไปใช้จ่ายในส่วนของการรักษาโดยเฉพาะสมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้ว่าผู้ใดจะอุปถากเราตถาคต ให้ดูแลรักษาพระสงฆ์อาพาธเถิดนั่นหมายความว่าผู้ใดอยากทำบุญกับพระพุทธเจ้าให้ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธเถิดมีอานิสงส์เท่ากันพระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วญาติธรรมสามารถร่วมบุญได้กับโครงการสวดมนต์วันพระของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ซึ่งเรามีความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือพระอาจารย์วิทูลสุทันโตที่เป็นพระดีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งที่ท่านเกิดอุบัติเหตุหกล้มแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งท่อนตอนนี้ท่านก็กำลังรักษาตัวญาติธรรมก็สามารถร่วมบุญได้ทุกวันพระเลยครับ เอาละครับคุณตุ้ยในข่าวประชาสัมพันธ์ของเราที่อยากจะเชิญชวนในอาทิตย์หน้านะครับข่าวสำคัญของเรา
ค่ะ ใช่ก็เป็นการครบรอบ 9 ปีของศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะ เราจะจัดให้มีการบวชเนกขัมมะปฏิบัตินะคะเพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตรงกับวันที่ 26 27 และก็ 28 นะคะนั่นก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านั่นเองนะคะก็อยากเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเดินทางมาบวชในวันศุกร์นะคะก็สามารถเข้าไปที่อุทยานธรรมได้ในเวลา 17 นาฬิกานะคะเราจะมาสมาทานนะคะรับศีลกันโดยมีพระประหลัดชำนาญโสภโนนะคะท่านจะเมตตาบวชเนกขัมมะให้กับพวกเรานะคะในเวลา 19 นาฬิกาค่ะหลวงพ่อผาสุสุขปัญโยท่านก็จะแสดงธรรมและพวกเราก็ปฏิบัติตามนะคะสำหรับท่านใดที่จะในสัจชิกก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เลยนะคะ ในวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ค่ะเวลา 5 นาฬิกาสวดมนต์ทำวัดเช้านะคะปฏิบัติธรรมภาคเช้า 9 นาฬิกาถวายภัตตาหารพระคุณเจ้านะคะแล้วก็ในเวลา 13 นาฬิกาก็กลับมาสวดมนต์แล้วก็ทำวัดปฏิบัติธรรมภาคบ่ายกัน 18 นาฬิกาสวดมนต์ทำวัดเย็น 19 นาฬิกาหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโมค่ะเดินทางมาจากวัดป่าภาวนาวิเวกจังหวัดราชบุรีเมตตาแสดงธรรมแล้วก็พวกเราก็ปฏิบัติธรรมกันไปนะคะวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาค่ะ 5 นาฬิกาสวดมนต์ทำวัดเช้าปฏิบัติธรรมภาคเช้ากัน 8 นาฬิกาตักบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ 9 นาฬิกาถวายภัตตาหาร 9 นาฬิกา 30 นาทีก็รับประทานอาหาร 11 นาฬิการ่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อเป็นการสมทบทุนในการสร้างอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะหรือว่ามอเตอร์ธรรม 2 11 นาฬิกา 45 นาทีค่ะหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโมแสดงสัมโมทนียคาถาและหลังจากนั้นเราก็ลาศีลเป็นอันว่าการบวชปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาก็ได้รับบุญกันเต็มเปี่ยมค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมดีๆกันนะครับหรือจะไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันเดียวก็ได้นะครับที่สำคัญคือวันอาทิตย์เป็นวันทอดผ้าป่าและช่วงเช้าเราจะมีตักบาตรพระกรรมฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโมพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์นะครับก็จะนำรับบิณฑบาตนะครับแล้วพวกเราก็ใส่บาตรกันหลังจากนั้นก็ถวายภัตตาหารแล้วก็ทอดผ้าป่ากองทุนนะครับกองทุนสร้างอุทยานธรรมคุณตุ้ยกองทุนละ
กองทุนละ 1,999 บาทค่ะ หรือว่าจะทำตามกำลังศรัทธาก็ได้ค่ะ
ครับ ครับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนนะครับตั้งแต่ 1,999 บาทรวมถึงทุกบาททุกสตางค์ที่ทำตามกำลังทรัพย์ของท่านนะครับจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างอุทยานธรรมอุทยานธรรมตรงนี้ที่เราสองคนสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสมบัติของชาติและศาสนาต่อไปภายภาคหน้าพระภิกษุสงฆ์แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาจะใช้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมแน่นอนละครับก็ต้องเป็นสถานที่ผลิตบุญอย่างดีเลยนะครับหรือว่าถ้าจะเทียบกับหุ้นส่วนนะครับก็ถือว่าหุ้นตัวนี้น่าเล่นมากๆเลยคุณตุ้ย
ใช่ เพราะว่ามีแต่ขึ้น มีแต่ได้ <laughs>
ครับใช่เพราะว่าต่อไปก็จะมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปจำพรรษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมกันแล้วก็รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาผมก็จะจัดคอร์สปฏิบัติธรรมตลอดต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นใครได้มีส่วนร่วมในส่วนนี้นะครับ ซื้อที่ดินสร้างกำแพงขุดสระน้ำทำสะพานสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างห้องน้ำปลูกต้นไม้สร้างลานธรรมสร้างถนนภายในอุทยานธรรมทั้งหมดนี้ใช้เงินใช้ปัจจัยทั้งหมดเลยญาติธรรมเป็นเจ้าภาพกองทุน 1,999 บาทหมายถึงบุญรวมทั้งหมดเลยนะครับก็หมายความว่าเราได้สร้างอุทยานธรรมอุทยานธรรมตรงนี้เป็นวัดปฏิบัตินะครับเป็นวัดที่เราเอาวัดข้อวัดปฏิบัติมาใช้กันนะครับและต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาอย่างถาวรญาติธรรมก็มั่นใจได้ว่าตรงนี้เราได้มีส่วนร่วมมีส่วนสร้างเอาเป็นวิมานแก้ววิมานทองของเราเป็นที่พึ่งที่หวังได้ว่าถ้าเราไม่บรรลุมรรคผลนิพพานสวรรค์อันมีวิมานแก้ววิมานทองที่เรารองรับเราอยู่นั้นมีแน่นอนเพราะเราได้สร้างไว้แล้วในชาติที่เป็นมนุษย์การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราไม่รู้วันตายหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วก็ไม่รู้วันตายแล้วก็จะตายจะทำอย่างไรล่ะก็นี่ไงดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทมีโอกาสให้ทานให้ทานมีโอกาสรักษาศีลรักษาศีลให้มั่นมีโอกาสเจริญจิตตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระทำให้เป็นนิจอันนี้แหละคืออยู่บนทางไม่ความประมาทบนความไม่ประมาทนะครับถ้าเราหลับแล้วเราไม่ตื่นก็ไม่ต้องกลัวเพราะเราใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้วใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทอยู่แล้วก็ไปอย่างนั้นแหละไม่ใช่หมายความว่าโอ้ยเราจะตายแล้วเราต้องรีบขวนขวายไปอยู่วัดขวนขวายไปทำบุญให้หมดเนื้อหมดตัวไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นแต่ให้ใช้ชีวิตอย่างศีลอย่างธรรมมีศีลมีธรรมตลอดเวลาตายเมื่อไหร่ก็ไม่กลัวเพราะว่าชีวิตของเราอยู่บนศีลบนธรรมอยู่แล้วครับ
ใช่ ถ้าจะเปรียบง่ายๆเหมือนต้นไม้นะคุณนพนะ
ครับ
การที่เราจะปลูกต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ดีนั้นเนี่ย หลังจากที่เราเอาเขาไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องหมั่นรดน้ำเขาทุกวันทุกวันนะคะ
ถูก
เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนบุญที่เราทำอะค่ะ ทำทุกวันทุกวันบุญเราก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เผลอๆก็ใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าต้นไม้ที่มันกำลังจะเหี่ยวเนี่ย เหมือนชีวิตเรานะคะ ที่เดินทางไปจนถึง <coughs> ตอนเฒ่าจะแลแก่ชราเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นบอกเอองั้นต้องรีบแล้ว เพราะตอนนี้แก่แล้วนะคะ
อืม อืม
ถึงเวลานั้นเนี่ยพออะไรอะไรมันเหี่ยวแล้วเนี่ยกว่าจะรดน้ำเนี่ยถามว่ารดน้ำได้ไหมมันได้ค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าการเห็นผลเนี่ย มันก็อาจจะช้านะคะเพราะว่ากำลังของต้นไม้อย่างที่เราเคยเห็นเนี่ยที่คุณนพมันกำลังจะตายเนาะ
ครับ ครับ
รถมันเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เขียวขึ้นมาแล้วเพราะมัน
มันกินไม่ได้แล้วอ่ะมันโตไม่ได้แล้วอ่ะ
มีแต่ทางมันเป็นขาลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันให้นึกย้อนหรือบางทีเนี่ยถ้าเราจะได้ธรรมะอะไรง่ายๆเนี่ยบางทีให้เราหัดพิจารณานะคะเห็นอะไรพยายามพิจารณาพิจารณาเนี่ยบางทีมันก็มีธรรมะอยู่ในสิ่งที่เรามองนะคะบางทีไม่ต้องไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ย
ใช่ อืม
เหมือนกับไม่ได้ศึกษาเอาไว้ไม่ได้มีบุญทางนี้มาเนาะบางทีคำพูดในนั้นเราอาจจะไม่เก็ตอะแต่ถ้าเรามองอะไรที่มันง่ายๆบางคนก็อาจจะเก็ตกว่านะคะ
อืม เพราะงั้นเองครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าให้นั่งสมาธิบ่อยๆให้สวดมนต์บ่อยๆมันจะได้เกิดปัญญาปัญญาตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าปัญญาอะไรเลยคือรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้ควรรู้ไม่ควรรู้กาลเทศะอันนี้แหละคือปัญญาถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดเราเข้าใจอยู่แล้วล่ะนั่นแหละดำเนินชีวิตไปเลยไม่ต้องหลับตาภาวนาก็ได้เพราะว่าชีวิตมีสติปัญญาดีอยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตแบบไม่ผิดพลาดพูดแบบไม่ผิดพลาดนะครับทำแบบไม่ผิดพลาดอันนี้แหละคือปัญญาทางพระพุทธศาสนาแต่ถ้ายังไม่มีก็ต้องอาศัยฟังธรรมบ่อยๆนะครับแล้วก็นั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อที่ปัญญารู้ควรรู้ไม่ควรรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้บุญรู้บาปมันจะได้เกิดขึ้นในสติปัญญาของเราเอาละครับคุณตุ้ยเล่ามาพอสมควรเดี๋ยวคุณตุ้ยจะจบชาดกไม่ได้วันนี้
ใช่ วันนี้เราจะส่งท้ายแล้วนะคะ เรื่องใน 75 อุบาสกนะคะ ท่านที่เรานำมาเล่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ท่านชื่อว่าท้าวสักกะเทวราชนะคะ วันนี้เรามาดูตอนจบของท้าวสักกะเทวราชกันนะคะ ว่าท่านนั้นบรรลุธรรม ได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่ท้าวสักกะจะเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันนั้น ท้าวสักกะก็เสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรมเนืองๆ ครั้งหนึ่งได้เกิดบุพนิมิต 5 ประการแก่ท้าวสักกะทำให้พระองค์ทราบว่าตนเองกำลังเคลื่อนจากเทวโลก นิมิตแห่งความตายของเทวดาปรากฏแล้ว คือ 1. ดอกไม้ในวิมานเหี่ยว 2. ผ้านุ่งผ้าห่มเกิดความเศร้าหมอง 3. มีเหงื่อไหลออกจากรักแร้ 4. มีผิวกายเศร้าหมอง 5. ไม่อาจดำรงอยู่บนที่นั่งของตนได้ ท้าวสักกะทอดพระเนตรสมบัติคือเทพนคร ปราสาทเวชยันต์และสุธรรมาเทวสถานขออภัยสุธรรมาเทวสภา เป็นต้นแล้ว ทรงถูกความหวาดหวั่นกลัวครอบงำอันจะต้องทิ้งละสมบัติเห็นปานนี้ จึงใคร่ครวญหาที่พึ่งที่จะถอนความเศร้าโศกออกจากใจได้ ก็ทรงพบว่ามีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยได้ จึงทรงขวนขวายไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ถ้ำอินทสาระในภูเขาเวทิยกะ ด้านทิศตะวันออกของกรุงราชคฤห์ ทรงถามปัญหา 14 ข้อ เช่นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ เทวดา มนุษย์ อสูร คนธรรพ์ และสัตว์เหล่าอื่นเป็นอันมาก มีอะไรเป็นเครื่องผูกพันเขาเหล่านั้น ตรัสตอบว่า ขอถวายพระพร มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ และสัตว์เหล่าอื่น มีความริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องผูกพัน เขาเหล่านั้นหวังอยู่ว่า ขอเราจงเป็นผู้ไม่มีเวรเป็นต้น แต่ก็ยังเป็นผู้มีเวร มีอาชญา มีข้าศึก มีความคับแค้นใจ เป็นไปกับเวรอยู่ ดังนี้เป็นต้น จบพระเทศนา ท้าวสักกะทรงบรรลุธรรมจักษุเป็นพระโสดาบัน ท้าวสักกะได้ใช้พระหัตถ์รูปคำแผ่นดิน และทรงอุทานว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ถึง3ครั้ง พระสูตรเรื่องคำถามของท้าวสักกะนี้มีมา อรรถกถาเล่าว่าเมื่อทรงบรรลุธรรมจักษุแล้วก็ทรงจุติ ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วอุบัติเป็นท้าวสักกะหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่มีซากร่างกายปรากฏให้ใครๆเห็น มีผู้ที่รู้อยู่สองท่านคือท้าวสักกะทรงจุติเอง และพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระอนาวรญาณ คือพระญาณที่ไม่มีอะไรขัดขวางได้ ท่านว่าต่อไปท้าวสักกะนี้เมื่อตายจากท้าวสักกะแล้ว จะเกิดไปตามภพต่างๆที่สูงขึ้น และพระองค์จะบรรลุอนาคามิผลเป็นพระอนาคา มีขณะเป็นท้าวสักกะไล่ไปตั้งแต่สุทธาวาสชั้นอวิหาจนถึงอกนิฏฐภพ ทรงเป็นผู้ยินดีในภพเหมือนกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และพระนางวิสาขาอุบาสิกา ครั้งหนึ่งท้าวสักกะทรงส่งเทพธิดาประมาณ500นาง ให้ไปรอใส่บาตรท่านพระมหากัสสปะผู้ออกนิโรธสมาบัติที่กรุงราชคฤห์ แต่พระเถระไม่รับกล่าวว่าจะรับบิณฑบาตจากคนยากจนเท่านั้น ท้าวสักกะทรงทราบแล้วก็ชักชวนนางสุชาดาอสูรกัญญาแปลงเพศเป็นนายช่างทอหูก นางสุชาดานั่งกรอได้เป็นคนชราภาพ ฟันหัก ผมงอก หลังค่อม อยู่ในเรือนที่พระเถระต้องเดินบิณฑบาตผ่าน พระเถระเดินไปหยุดที่ประตูเรือนนายช่างหูก ท้าวสักกะแปลงทรงรับบาตร นำข้าวใส่จนเต็มบาตร พร้อมด้วยกับข้าวปานีต พระมหากัสสปะรับบาตรแล้วใคร่ครวญดูก็รู้ว่าคนผู้นี้คือท้าวสักกะจอมเทพ จึงกล่าวว่า มหาบพิตรอย่าได้ทำเช่นนี้เลย ท้าวสักกะตรัสว่าข้าแต่ท่านพระมหากัสสปะผู้เจริญข้าพระองค์เองก็ต้องการบุญจึงได้กระทำบุญแล้วทรงอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วเหาะขึ้นสู่อากาศเปล่งอุทานว่าโอ้ทานเป็นทานอันยิ่งเราตั้งไว้ดีแล้วในพระกัสสปะ อรรถกถาเล่าว่าท้าวสักกะตรัสว่าตนเป็นผู้เข็ญใจเพราะนับถือพระพุทธเจ้าอุบัติก็มีเทพบุตร3องค์มีรัศมีมากกว่าท้าวสักกะ จึงกลับกลบพระรัศมีของตนเลยทีเดียว เพราะทั้ง3องค์กระทำบุญในพระพุทธเจ้าท้าวสักกะยังต้องหลบไม่ต้องการเผชิญกับเทพบุตรทั้ง3นั้นครั้นถวายบิณฑบาตแล้วถามพระเถระว่าตนเองจะได้บุญหรือไม่เพราะหลอกลวงเพื่อถวายทานพระเถระตอบว่าเป็นกุศล แล้วเตือนว่าอย่าได้ทำอย่างนี้เลยว่ากันว่าอาหารที่ท้าวสักกะถวายนั้นส่งกลิ่นไปทั่วกรุงราชคฤห์จนพระเถระแปลกใจต้องใคร่ครวญ ข้อสังเกตของการช่วยเหลือของท้าวสักกะคือ 1. การช่วยเหลือในสมัยที่ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ก่อนนับถือพระพุทธเจ้าทรงมีปรากฏในอรรถกถามากเรื่องด้วยกันซึ่งหนังสือพุทธธรรม ทับ481กล่าวว่าดูเหมือนจะมิใช่เกิดจากเพียงคุณธรรมเท่านั้น แต่แทบจะถือว่าเป็นหน้าที่ทีเดียวเพราะมีข้อกำหนดกำกับอยู่ด้วยว่าการที่อาจหรือที่นั่งร้อนเป็นสัญญาณเตือน เรื่องอาจร้อนนี้ก็น่าจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่แสดงถึงช่วงต่อของความเปลี่ยนแปลงจากการบีบคั้นด้วยแรงตบะหรือการบำเพ็ญพรตแบบเก่าหันมาเน้นในแง่ที่คุณธรรมความดีของคนเป็นแรงเร่งเร้าแทน เพราะและพระอินทร์ในระยะช่วงต่อนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับพลังบีบบังคับที่เกิดจากตบะแบบเก่าอยู่ ในสถานการณ์บีบบังคับแบบเก่านั้นการปฏิบัติของพระอินทร์ก็มักจะเป็นไปในรูปของการแข่งขันชิงชัยอำนาจกับมนุษย์แบบโลกโลกที่ติดมากับระบบเก่าเช่นพยายามหาทางทำลายตบะของมนุษย์เป็นต้นซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่วิถีการแห่งคุณธรรมตามคติของพระพุทธศาสนา ส่วนเรื่องที่เข้าสู่คติของพระพุทธศาสนามากบ้างน้อยบ้างก็มีมากมายหลายเรื่องเช่นในมหาสุวราชกันหชาดก อากิตะชาดกสุรุจิชาดก และเรื่องสามเณรบัณฑิตดังนี้เป็นต้น 2. การช่วยเหลือในสมัยที่นับถือพระพุทธศาสนาแล้วเช่นการแปลงเป็นหนูกัดเชือกตาลท้องของนางจินจมานวิกาทำให้ไม้ตกลงพื้นผู้คนจึงรู้ว่าเป็นแผนที่นางทำขึ้นเพื่อกล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าทำนางท้อง การไปช่วยพาพระจักขุบาลผู้ตาบอดกลับพระเชตวันวิหาร การช่วยอารักขาให้บัณฑิตสามเณรบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระอรหันต์ ทรงนวดพระบาทพระพุทธเจ้าในคราวอาพาธลงพระโลหิตดังนี้เป็นต้น
สาธุสาธุสาธุนะครับก็จบไปเรื่องราวของเขาเรียกว่าพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาที่อยู่ชั้นสูงแล้วนะครับเป็นท้าวสักกะเทวราชองค์อินทร์นะครับว่าท่านได้บรรลุคุณธรรมพระโสดาบันพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งปิดอบายสี่นะครับเราทุกคนจะมา ปฏิบัติธรรมจะมาประพฤติธรรมก็ต้องเอาจุดหมายเนี่ยเอาธงชัยแห่งพระอริยเจ้าเป็นธงชัยไว้ก่อนเป็นจุดหมายไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ทำบุญบ้างทำบาปบ้างใช้ชีวิตไปมั่วๆซั่วๆนะครับตายไปก็ตกนรกอุตส่าห์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเสียดายชาติเกิดนะครับเกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้เกิดมาทั้งทีไปดีให้ได้นะครับก็มาพบคำสอนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้คุณตุ้ยศึกษาคำสอนได้ง่ายๆ
ค่ะ
นะครับโซเชียลสามารถกด YouTube ฟังครูบาอาจารย์เทศสอนได้เยอะแยะมากมายแต่เราต้องน้อมเอาคำสอนมาประพฤติมาปฏิบัติจึงจะเกิดผลเกิดประโยชน์กับชีวิตจิตใจของเราอย่างที่บอกไปว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเมื่อเกิดมาพบพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วเราอย่านิ่งเฉยอย่าเขาเรียกว่าอย่าปล่อยให้กิเลสใช้เรานะครับเราต้องใช้กิเลสให้ได้ใช้กิเลสให้พากิเลสมันไปฟังธรรมพากิเลสมันไปให้ทานพากิเลสมันไปปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่26 27 28นี้
ใช่ค่ะก็เป็นการบวชปฏิบัติกันนะคะคุณนพก่อนอื่นที่เราจะ
ครับ
จบลงไปกับหนังสือ75อุบาสกนะคะก็
ครับผม
ขออนุญาตนะคะขอขอบคุณนะคะขอขอบพระคุณมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะคะและมหาจุฬาลงกรณ์มหาราชวิทยาลัยที่แปลและเรียบเรียงพระไตรปิฎกและอรรถกถาทำให้พุทธศาสนิกชนไทยได้ศึกษาและค้นคว้าพุทธพจน์อย่างสะดวกยิ่งขึ้นขอกราบขอบพระคุณผู้เขียนและผู้ประพันธ์หนังสือประกอบการเรียบเรียงหนังสือ75อุบาสก พุทธสาวกในสมัยพระพุทธกาลในครั้งนี้นะคะหนังสือเล่มนี้ผู้เรียบเรียงได้มอบลิขสิทธิ์ให้แก่ธรรมสภาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และผู้ดำเนินการจัดพิมพ์ตลอดไปเพื่อเผยแพร่แก่พุทธศาสนิกชนเพื่อความเจริญเผยแผ่แห่งธรรมและความเจริญงอกงามแห่งปัญญาธรรมสภาจึงไม่ขอสงวนสิทธิ์สำหรับแจกเป็นธรรมทานแต่ขอสงวนสิทธิ์ เฉพาะการพิมพ์จำหน่ายเท่านั้นนะคะผู้ประสงค์จะจัดพิมพ์เพิ่มเติมก็ติดต่อไปที่ธรรมสภาได้นะคะ
แล้วก็อยากจะโชว์หน้าเล่มนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็อีกนิดนึงคุณตุ้ยท้ายเล่มอยากให้คุณตุ้ยได้ชี้แจง ว่ารวบรวมมาจากคัมภีร์เล่มไหนบ้างนะครับแล้วก็ยังมีแจ้งอยู่ว่า75อุบาสกเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับเดียวนะครับแต่รวบรวมมาจากคัมภีร์ไหนบ้างครับ
ค่ะก็มาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลนะคะฉบับครบรอบ200ปีโดยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะคะ 2525 นะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือรวบรวมมาจากพระไตรปิฎกภาษาไทยนะคะฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ 2539 มาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีค่ะมหาจุฬาเต นะคะอะไรนะ
เตปิฎกครับ
ไตรปิฎกนะคะฉบับ 25 พุทธศตวรรษ 2500 มาจากพระไตรปิฎกฉบับประชาชนค่ะโดยอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ 2539 มาจากพุทธธรรมฉบับขยายความโดยพระเทพเวทีนะคะหรือท่านประยุทธ์โตนะคะ
ปัจจุบันท่านเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์
ค่ะ
ครับ
ในปี 2529 และคัมภีร์อภิธานวรรณานะคะโดยพระมหาสมปองมุทิโตนะคะจากชมรมนิรุตติศึกษา 2547 ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นการเรียบเรียงแล้วก็รวบรวมมาก็อยากจะให้เครดิตหรือให้ ความเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้ได้มีการพิมพ์ขึ้นที่ธรรมสภานะครับญาติธรรมสนใจจะศึกษาก็ไปที่ธรรมสภาได้นะครับก็ไปหาซื้อได้นะครับเป็นสมบัติมรดกอย่างดีเลยนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าชาวพุทธเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกต้องเป็นผู้รู้ผู้รู้ก็ต้องศึกษาต้องปฏิบัติผู้ตื่นนะครับก็ต้องไหวตัวเขาเรียกว่ามีความเพียรขวนขวายนะครับผู้เบิกบานนะครับมีความปฏิบัติแล้วได้ผลของการปฏิบัติคือมีจิตใจที่แจ่มใสผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะเกิดกับเราได้ก็ต้องอาศัยเนี่ยแหละอาศัยขนขวายหาความรู้ศึกษาลงมือปฏิบัติจึงจะได้คำว่าผู้รู้ผู้เบิกบานเกิดขึ้นในใจของเรานะครับคุณตุ้ย
ค่ะ เอาละค่ะนะคะในตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะเราจะส่งท้ายข่าวงานบุญนิดนึงนะคะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีปฏิบัติธรรมกันที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เองเป็นมันตรงกับวันเสาร์นะคะ
ครับ
ที่อุทยานธรรมเราก็มีกิจกรรม อีกหนึ่งอันละที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง
ครับพรุ่งนี้เราก็จะมีการปูหญ้ากันนะครับที่ลานธรรมลานธรรมเนี่ยเราปลูกต้นไม้ไปต้องย้อนไปเมื่อวันที่
เราจะปูหญ้า
12 สิงหาคม 2563 นะครับที่โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นได้ถาวรแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ของเราล้อมรั้ว รอบขอบชิดเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่ปรับปรุงวางเขาเรียกว่าวางสเกลเรียบร้อยแล้วว่าศาลาอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนลานธรรมอยู่ตรงไหนที่พักอยู่ตรงไหนตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะปูหญ้าที่ลานธรรมพรุ่งนี้ก็จะมีช่างไปปูหญ้ากันที่ลานธรรมแต่พวกเรานะครับยังคงเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมกันไปสวดมนต์ทำวัดไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะครับทุกวันเสาร์นะครับไปอยู่ปฏิบัติธรรมกันข้ามคืนถึงวันอาทิตย์สวดมนต์ทำวัดเช้านั่งปฏิบัติธรรมกับบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายสภาพแวดล้อมเป็นสวนผักที่ชาวบ้าน ประกอบอาชีพปลูกผักกันโดยรอบของอุทยานธรรมของเราบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็มีหมอกยามเช้าญาติธรรมสามารถไปร่วมกิจกรรมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากจะเดินทางไปแบบไม่มีค่ารถเลยก็ได้นะครับแค่ติดต่อมาที่ผม 0804571171 ก็จะได้นั่งรถไปพร้อมกันนะครับหรือถ้าคิดว่าอยากจะไปเองขับรถไปเลยครับกด Google Map ไปที่อุทยานธรรมคำว่าอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะครับพิมพ์คำนี้เขาจะพาท่านไปถ้าอยู่แถวแถว พุทธมณฑลสาย4สาย5ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก30นาทีนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ประมาณสัก45นาทีถึง1ชั่วโมงก็จะถึงอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ของเรานะครับก็ไปร่วมกิจกรรมกันที่สำคัญต้องมีเต็นท์เครื่องใช้ส่วนตัวนะครับผ้าเช็ดตัวเครื่องอาบน้ำมีให้พร้อมนะครับหมอนผ้าห่มมีให้พร้อมแล้วไปปฏิบัติธรรมกันการสะสมบุญนำความสุขมาให้สุขในที่นี้ท่านหมายเอาให้ทานสะสมมากมีความสุขมากรักษาศีลมากมีความสุขมากภาวนามากมีความสุขมากเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้สอนให้ทานอย่างเดียวนะครับต้องสะสมทั้ง3ประการจึงจะครบ องค์3นะครับถึงจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้
เอาละค่ะเราก็ ท้ายแน่ๆแล้วนะคะก็ให้คุณนพได้ส่งท้ายธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรค่ะ
ครับวันนี้ยกเอาศาสนสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ตอนหนึ่งว่านัตถิชานังอปัญญสะ คนไร้ปัญญาย่อมไม่มีความรอบคอบครับ
สาธุค่ะวันนี้เราสองคนต้องกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมา <laughs> พบกันในช่วงค่ำนะคะของการสวดมนต์ทำวัดเย็นเพื่อจัดหากองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธกันค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ